เอาละครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการซูมวิดีโอในแอป vllo ครับ วิธีการเป็นยังไงมาดูกัน ที่เราจะซูมไปทำไม บางทีเราต้องการที่จะโฟกัส ตำแหน่งของคลิปวิดีโอให้มันดูเด่นมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นเรากำลังจะ present ของ present สินค้า แล้วเราต้องการที่จะให้กล้องให้ภาพเนี่ยมันซูม เฉพาะตัว product ของเราตัวสินค้าของเรานะครับ เราก็จะใช้เทคนิคการซูมที่ทำให้คลิปวิดีโอมันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เอาล่ะครับ ผมจะลองทดสอบแล้วก็ทำเป็นตัวอย่างให้กับทุกคนดูนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ ฟังนะครับ เปิดคลิป เห็นไหมฮะ ผมกำลังเล่นเกมอยู่
ทัชสกรีนเป็นไงดู สังเกตที่นิ้วโป้ง
ผมบอกว่าสังเกตที่นิ้วโป้งถูกไหมครับ ผมก็เลยต้องการที่จะให้ตรงนิ้วโป้งเนี่ยมันมีการซูมขึ้นมานั่นเอง ทีนี้มาดู วิธีการซูมนะครับ อันดับแรกเราจะต้องเลือก ส่วนของคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะซูมเสียก่อน ซึ่งเราไม่ได้จะซูมทั้งคลิป ดังนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องใช้เทคนิคแรกที่เคยสอนเลยนั่นก็คือเทคนิคการตัดนั่นเองครับผม เอาละเราจะเริ่มตัดในตำแหน่งที่เราต้องการจะซูมก่อนนะ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผมบอกว่า ให้ดูนิ้วโป้ง
สังเกตที่นิ้วโป้งข้างซ้าย
อ่า ผมจะซูมนิ้วโป้งข้างซ้ายนะครับ ดังนั้นผมก็จะต้องเลือกคลิปวิดีโอให้เป็นกรอบสีขาวแบบนี้เสียก่อน แล้วจะขึ้นเป็น ฟังก์ชันในการกดแบ่ง ขึ้นมาเห็นไหมครับ นี่นะ ตำแหน่งที่เราจะตัดต้องดูอะไรคุณผู้ชม เส้นสีชมพูเลื่อนคลิปไปตรงเส้นสีชมพู กดแบ่งครับ จากนั้นก็ดูว่าเราจะเอาประมาณไหน
ข้างซ้าย หน่วงเล็กน้อย
อ่าประมาณนี้ นี่นะครับ เอาตรงนี้ผมจะเอาแค่นี้นะ จากนั้นก็แบ่ง เพียงเท่านี้เราก็จะได้ส่วนที่เราต้องการจะซูมแล้ว แล้วจะซูมยังไงล่ะ เราก็เลือกให้มันเป็นกรอบสีขาวแบบนี้ จากนั้นมาที่นี่เลยครับ เห็นนี่ไหม นี่ไหมพอเราคลิกปุ๊บมันจะขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับ นี่เป็นกรอบสีเขียวแบบนี้ วิธีการให้ใช้สองนิ้ววางลงบน วางลงบนคลิปวิดีโอตรงนี้ วางบนคลิปนะครับ แล้วก็ย่อขยายได้ตามใจชอบ ย่อขยายย่อ ย่อขยาย ย่อขยาย หมุนได้ด้วย เราจะหมุนก็ได้นะ แบบนี้เห็นไหม ทำได้หมดเลย ผมจะซูมนิ้วโป้งให้ดู แบบนี้นะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ตามใจชอบ โดยใช้หนึ่งนิ้ว แตะที่คลิปวิดีโอด้านบน ผมจะใช้เมาส์เป็นสัญลักษณ์กดค้างแล้วเลื่อน เห็นไหมครับ ได้ไหม อ่า ทีนี้มันก็จะซูมเฉพาะในส่วนที่เราต้องการ นั่นก็คือนิ้วโป้ง เห็นไหมครับ เราลองมาดูคลิปกัน เลื่อนคลิปไปแล้วกด play
สังเกตที่นิ้วโป้งข้างซ้าย หน่วงเล็กน้อย หน่วงเล็กน้อย
เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถซูมคลิปวิดีโอของเราได้แล้วครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เราจะมีเทคนิคดีๆในการตัดต่อคลิปวิดีโอโดยใช้แอปพลิเคชัน vllo ให้อีกแน่นอนครับ สวัสดีครับ